สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ใหม่ครับใหม่ลงนาวันแรกครับ คูโบต้า แอล ห้าสิบ เอส พี นะครับ ผานก็เป็น ซี เอ็ม ที นะครับ แต่ก่อนแกใช้สองตัวนี้นะครับ แกก็น่าจะออกตั้งนานแล้วนะครับทำนาหลายหลายร้อยไร่นะครับ นี่นะครับ แกพังคนาไว้เดี๋ยวจะมาวิ่งใหม่แล้วก็ไถตากไว้บริเวณนี้นะครับประมาณสิบห้าไร่ตรงนี้ ไอตัวเล็กๆไม่พอเหยียบนะครับ เลยเอาตัวใหม่เลย แอล ห้าสิบ เหมาะสมดีนะครับ ก็อีสองคันนั่นก็ไม่ได้ปลดระวางนะครับเอาไว้ทำเทือกนะครับ ก็อยู่ใน พื้นที่นาจัดรูปนะครับบริเวณนี้ มาของใหม่ เสียงนุ่มนวลเหลือเกิน นี่ขาโหดเก่านะครับนี่ ผู้ใหญ่บ้านผมเอง ของใหม่ครับของใหม่อะไรก็ดูดีนะครับ แม่ไถดินกำลังสวยเลยไถตากไว้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะนำเสนอการวิ่งคนานะครับ โอ้ผานใหม่ด้วยรถใหม่ด้วยคมกริบ จะพอสายโหดขย้ำหรือเปล่าตัวนี้ ในอดีตนี่ยังโหดนะครับ อ๋อได้ข้าวดีนะครับปีนี้ทะลุไร่ทะลุนาแทบทุกพื้นเลย นี่ได้ออกตัวใหม่มาซะเลย แทบไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับ อ่าเลิกงามยามดีนะครับตอนเช้าๆของใหม่ ความจริงนี่แกน่าจะออกตั้งนานแล้วนะครับท่านผู้ชม ทำนาเยอะแล้วใช้ตัวเล็ก ไอ้ตัวเล็กสองตัวนะครับสามตัวก็ ใช้มานานแล้ว นี่ของใหม่ อะไรก็ดูดีไปหมดนะครับ สมบูรณ์ทุกอย่างแม้กระทั่งพื้นนานะครับ นี่มันต้องอย่างนี้นะครับ ไถตากไว้เพื่อล่อข้าวดีดแล้วก็นาไม่หล่มด้วยนะครับ ยังไม่ทำนะครับเพราะยังไม่ทำ อ่าก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับ เงินในกระเป๋าแล้วก็ ผืนนา พร้อมทุกอย่างก็ สมควรนะครับเป็น เครื่องมือช่วย ทุนแรงเรานะครับ เหมาะสมก็จัดเลยครับ เสียงไม่แตกเลยครับนุ่มจัง <laughs> ของใหม่ครับของใหม่ อ้าว แนะนำของใหม่ก็เหมาะสมก็จัดเลยครับท่านผู้ชม ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านนะที่รับชมแล้วก็ติดตามกันสวัสดีครับ